สิบ บาทออกรถนะคะลูกค้าวันนี้มาเจอกันกับ SUV นะคะ Mazda สาม นะคะ แบบนี้นะ ออกใหม่ป้ายแดง เก้าแสน กว่าบาท วันนี้ลดไปเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าแสน กว่าบาท และยังไม่พอนะคะพี่ๆ มีแบงค์สิบมาแบบนี้นะคะ ลดไปเลยเหลือ สี่แสน กว่าบาท ผ่อนแค่ เจ็ดแปดพัน ตลอดสัญญานะคะสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะคะ เป็นรถค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่เลยนะคะ เดินทางไกลก็สะดวกไม่เมื่อยนะคะ พี่ขับได้แบบสบายๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะน้องคนนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ไฟตาเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้สเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้ไปเลยค่ะ แม็กเนี่ยแม็กเป็นแม็กโรงงานแท้จากจากโรงงานเลยนะคะ พี่ใช้งานได้แบบยาวๆ ไม่แตกไม่หักแน่นอน ตัวน้องเขานะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีกรมท่านะคะ กระจกมองข้างติดมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ตัวนี้ได้ระบบ smart keyless แล้วนะคะ เป็นปุ่ม push start ค่ะ ให้ดู body น้องเขารอบคันนะคะ นี่สเกิร์ตให้เลยรอบคันค่ะ เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้แล้วนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ผ่อนแค่ เจ็ดแปดพัน ตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะพี่ เครดิตดีอาชีพชัดเจนสามารถออกรถไปได้เลยนะคะ ขอแค่รายได้ของลูกค้าเป็น สอง เท่าของค่างวดนะคะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะที่แอดหนึ่งสองสาม จี นะคะ เดี๋ยวน้องกี้ส่งรูปรถภายในให้ชมนะคะ แบบนี้นะฐานเงินเดือนแค่ประมาณ หมื่นห้าพันก็สามารถออกได้เลยนะคะ ฐานเงินเดือน หมื่นห้าพัน สามารถออกได้เลยนะคะ ไปดูคันไหนกันต่อนะจ๊ะนี่ ซี เอ็กซ์ สาม แบบนี้ของเราก็มีเหมือนกันนะคะ ออกใหม่จะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนล้านหนึ่งได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะน้องกี้ลดให้ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เหลือแค่ ห้าแสนกว่าบาทค่ะสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม แบบนี้นะ รถสวยๆ มี warranty จากทางศูนย์ มี warranty จากทางร้านให้ด้วยนะคะ ให้ดูภายในกันเลย ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะนี่เบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอก็จะเป็นโผล่ขึ้นมาแบบนี้รองรับ Apple CarPlay Android เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะอ่าประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็กว้างขวางค่ะ เป็นรถไซส์ใหญ่ สองจุดศูนย์ โอเคไหม ไม่มี ไม่มีนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง อ่า นี่ กว้างมาก ทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> นะคะ ผ่อนอยู่ที่หลักพันตลอดสัญญาค่ะ และที่สำคัญนะ ถ้าลูกค้ามีแบงค์สิบมาแบบนี้นะคะ มีแบงค์สิบมาแบบนี้นะจ๊ะ ออกรถเพียงแค่สิบบาทไปได้เลย อ่า เป็นยังไงนะ ออกรถเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนหลักพันตลอดสัญญาค่ะสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม มีหลายสีให้เลือกชมนะคะ มีหลายสีให้เลือกชม ถ้าอยากรู้รุ่นไหนเดี๋ยว อ่า โทรสอบถามน้องกี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ แปด แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้น้องกี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว อยากรู้รุ่นไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นะจ๊ะ นี่สวยๆ ว้าว แต่งเยอะเกินปะนะ แต่งหนักจัดเต็มขนาดนี้ก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สิบ บาทนี้เลยนะจ๊ะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สิบ บาทนี้เลยนะคะอ่ะให้ดู body น้องข้างๆก่อนนะ ให้ดู body รอบตัว ว้ามีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น Triton Athlete นะคะ เป็นอ่า Mitsubishi Athlete นะคะอ่ะโอ้โห แค่ชุดแต่งก็เกินจะคุ้มแล้วค่ะคุณพี่นะ ออกใหม่ประมาณ แปดแสนค่ะนะกำเงิน แปดแสน ไปออกป้ายแดงนะคะแต่ถ้าพี่นะ ถ้าพี่มีเงิน แปดแสน ไปออกป้ายแดงนี่พี่ได้แค่อะไร พี่ได้แค่ไอตัวยกสูงอะแคปยกสูงปกตินะคะ เป็นตัวเริ่มต้นอะเอางี้ดีกว่านะจ๊ะแต่ถ้าพี่กำเงิน แปดแสน มาหาน้องกี้นี่ ได้ Athlete สี่ประตูชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มให้รอบคันแบบนี้ไปเลยนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะคุณพี่นะ ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะอ่ะไม่เก่าไม่ใหม่มากนะคะ ไม่เก่าไม่ใหม่มากรถกลางๆนะคะ แบบนี้นะกระจังหน้าเป็นสีดำดำด้านแบบนี้โลโก้มิตซูบิชินะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สเกิร์ตชุดแต่งไฟตัดหมอกนะคะ แต่งทรงลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย นี่ดูแม็กแม็กแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะคุณพี่โช้คเชิร์กอะไรเปลี่ยนมาให้หมดนะคะนี่ ว้าวเลิศมากค่ะคันนี้นะจมงจมูกแต่งมาให้พอสมควรค่ะ ไม่โด่งมากนะคะ ไม่โด่งมากนะอ่ะให้ดูรอบข้างกันเลย มีบันไดมาให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างติดมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ กันรอยติดมาให้แล้วตัวนี้ระบบเป็น smart keyless นะคะ เป็นปุ่ม push start เด้ออ่ะให้ดูด้านในนะคะ Athlete แท้ดูยังไงนี่จ้ะดูจากเบาะได้เลยนะคะ Athlete แท้ดูจากเบาะได้เลยนะคะนี่เบาะสีดำส้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Athlete แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ <coughs> พวงมาลัยก็จะเป็นตะเข็บด้ายสีส้มตัดกับหนังสีดำนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะสวยมากนะคะ unique มากนะคะคุณพี่ใครเห็นใครมองเข้ามาก็รู้เลยว่าเป็น Athlete นะจ๊ะนะนี่ดูข้างในพวงมาลัยได้เป็นตัว multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่นิดๆเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อเป็นที่หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นรองรับ Apple CarPlay Android ฟังเพลงได้นะคะอ่านะ Air Auto นะคะไฟระบบไฟออโต้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้มีว้ายมีด้วยนะคะนี่มีกระจกด้วยนะ แล้วก็มีช่องใส่แว่นตาตรงนี้นะคะ ไฟในเก๋งนี่ประมาณนี้นี่นะคะอ่ะแบบนี้เดี๋ยวให้ดูข้างหลังบอกเลยนะคะว่ากว้างมากนะคะสี่ประตูคันนี้นะนี่ ข้างหลังก็สวย ว้าอ่ะเดี๋ยวดูที่พนักพิง โอ้ย ดูได้ไหม โอ้ยเปิดไม่ออกแต่เปิดได้นะคะ ขออภัยนะคะอ่ะ ให้ดูรอบโอ้โห roll bar roll bar ไม่ใช่แค่เป็นเหล็กนะคะ ไม่ได้แค่เป็นเหล็กนะคะ <laughs> แต่ว่ายาวออกมาถึงนี่ นะคะ ยาวออกมาถึงนี่เลยนะ เล็กก็เสริมตูดมาให้อีกนิดหน่อย ว้าว ลงตัวสุดๆไปเลยนะ มีกล้องหลังมาให้นะคะ มีกล้องหลังมาให้นะ ไฟเบรกดวงที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะอันนี้ โอ้กระบะก็กว้างอยู่เด้อ ใครที่กำลังมองหากระบะไปเล่นสงกรานต์นะคะ พี่ <laughs> จัดไปได้เลยนะคะ จัดไปได้เลยนะคะสำหรับน้องคนนี้ออกใหม่ประมาณแปดแสนเนาะ วันนี้เหลือแค่ประมาณ ห้าหกแสนเท่านั้นเองค่ะนะห้าหกแสนเท่านั้นนะคะแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยกำเงินห้าหกแสนไปมือหนึ่งพี่ได้แค่ตอนเดียวอะเอาตอนเดียวไปอะเอากระบะตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาไปอะประมาณเนี้ยเออแต่ถ้ากำประมาณห้าหกแสนมาหาน้องกี้นะคะ ได้ไปเลยค่ะ แอตลีดสี่ประตูยกสูง ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มให้เลยขนาดนี้นะคะอ่าเพียงแค่ลูกค้ามีแบงค์สิบแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใดขาดไหมยุ่ยไหมนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะคุณพี่ไม่จำกัดปีพศ นะคะมารับส่วนลดไปได้เลยนะคะ ทุกคันคันละ หนึ่งแสน บาทนะและที่สำคัญนะคะ ถ้าใครสนใจนะ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ แอท หนึ่งสองสาม จี สไปสามเหลี่ยมออโต้หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ แปด แปด สาม เจ็ด กิกกี้สามเหลี่ยมออโต้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปกันแล้ว